ปัญหาวิชาเบญจศีลเบญจธรรม หรือวินัย ธรรมศึกษาชั้นตรี ระดับประถมศึกษา สอบในสนามหลวง วันอังคารที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ถาม 1. สิ่งที่ไม่ควรล่วงละเมิดคืออะไร กอไก่ ทาน ขอไข่ ศีล คอควาย สมาธิ งองู ปัญญา ตอบ ขอไข่ ศีล ถาม 2. ศีลห้าเป็นประโยชน์แก่ใครบ้าง กอไก่ ตนเอง ขอไข่ ครอบครัว คอควาย สังคม งองู ถูกทุกข้อ ตอบ งองู ถูกทุกข้อ ถาม 3. หลักธรรมใดเป็นพื้นฐานให้มนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างปกติสุข กอไก่ ทาน ขอไข่ ศีล คอควาย สมาธิ งองู ปัญญา ตอบ ขอไข่ ศีล ถาม 4. เบญจศีลเป็นข้อปฏิบัติสำหรับใคร กอไก่ ภิกษุ ขอไข่ สามเณร คอควาย แม่ชี งองู คนธรรมดา ตอบ งองู คนธรรมดา ถาม 5. เบญจศีลได้แก่ศีลประเภทใด กอไก่ ศีลห้า ขอไข่ ศีลแปด คอควาย ศีล10งองู ศีล227ตอบ กอไก่ ศีลห้า ถาม 6. ข้อใดเป็นการทำผิดศีลข้อหนึ่ง กอไก่ ฆ่าสัตว์ ขอไข่ รักของคนอื่น คอควาย เสพยาบ้า งองู พูดโกหก ตอบ กอไก่ ฆ่าสัตว์ ถาม 7. ข้อใดเกี่ยวข้องกับศีลข้อหนึ่ง กอไก่ จี้ปล้น ขอไข่ ทำร้ายร่างกาย คอควาย รับสินบน งองู พูดเหลวไหล ตอบ ขอไข่ ทำร้ายร่างกาย ถาม 8. การไม่เบียดเบียนสัตว์จัดเข้าในศีลข้อใด กอไก่ ข้อ 1 ขอไข่ ข้อ 2 คอควาย ข้อ 3 งองู ข้อ 4 ตอบกอไก่ ข้อ 1 ถาม 9 ทรกรรมหมายถึงการกระทำที่ขาดความเมตตาปราณีแก่ใคร กอไก่ เด็ก ขอไข่ สตรีมีครรภ์ คอควาย คนชรา งองู สัตว์ ตอบ งองู สัตว์ ถาม 10 อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ คือศีลข้อใด กอไก่ ข้อ 1 ขอไข่ ข้อ 2 คอควาย ข้อ 3 งองู ข้อ 4 ตอบ ขอไข่ ข้อ 2 ถาม 11 การกระทำใดผิดศีลข้อ 2 กอไก่ ขโมยของเพื่อน ขอไข่ ยิงนกตกปลา คอควาย โกหกครู งองู เสพยาบ้า ตอบ กอไก่ ขโมยของเพื่อน ถาม 12 สิ่งใดโจรลักขโมยไปไม่ได้ กอไก่ สมุด ขอไข่ ดินสอ คอควาย ปากกา งองู ความดี ตอบ งองู ความดี ถาม 13 ข้อใดเป็นความดีที่เกิดจากการรักษาศีลข้อ 2 กอไก่ เลี้ยงสัตว์ ขอไข่ เก็บของได้คืนเจ้าของ คอควาย พูดสุภาพ งองู ห่างไกลยาบ้า ตอบ ขอไข่ เก็บของได้คืนเจ้าของ ถาม 14 กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ คือศีลข้อใด กอไก่ ข้อ 1 ขอไข่ ข้อ 2 คอควาย ข้อ 3 งองู ข้อ 4 ตอบ คอควาย ข้อ 3 ถาม 15 การกระทำใดผิดศีลข้อ 3 กอไก่ ฆ่าศัตรู ขอไข่ คดโกง คอควาย เสพยา งองู คบชู้ ตอบ งองู คบชู้ ถาม 16 ศีลข้อใดป้องกันการล่วงละเมิดทางเพศ กอไก่ ข้อ 1 ขอไข่ ข้อ 2 คอควาย ข้อ 3 งองู ข้อ 5 ตอบ คอควาย ข้อ 3 ถาม 17 ศีลข้อ 4 ให้ปฏิบัติตนอย่างไร กอไก่ พูดความจริง ขอไข่ ทำการบ้าน คอควาย ช่วยงานบ้าน งองู เก็บขยะ ตอบ กอไก่ พูดความจริง ถาม 18 คำพูดเช่นไรไม่ผิดศีลข้อ 4 กอไก่ พูดชม ขอไข่ พูดหยาบคาย คอควาย พูดยุแหย่ งองู พูดจาสุภาพ ตอบ งองู พูดจาสุภาพ ถาม 19 ทำอย่างไรชื่อว่ารักษาศีลข้อ 4 กอไก่ ไม่ฆ่าสัตว์ ขอไข่ ไม่ลักขโมย คอควาย ไม่ประพฤติผิดในกาม งองู ไม่พูดเท็จ ตอบ งองู ไม่พูดเท็จ ถาม 20 คนพูดมุสา มีพฤติกรรมเช่นไร กอไก่ เกียจคร้าน ขอไข่ ตื่นสาย คอควาย ชอบโกหก งองู ชอบลักขโมย ตอบ คอควาย ชอบโกหก ถาม 21 คำพูดเช่นไรหมายถึงพูดเท็จ กอไก่ รู้ก็บอกว่ารู้ ขอไข่ เห็นก็บอกว่าเห็น คอควาย รู้ก็บอกไม่รู้ งองูถูกทุกข้อ ตอบ คอควาย รู้บอกไม่รู้ ถาม 22 ศีลข้อ 5 ให้งดเว้นเรื่องใด กอไก่ฆ่าสัตว์ ขอไข่ ลักขโมย คอควายพูดโกหก งองูดื่มเหล้า ตอบงองู ดื่มเหล้า ถาม 23 ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการงดเหล้าเข้าพรรษา กอไก่ ลดค่าใช้จ่าย ขอไข่ ลดการทุจริต คอควาย ลดการทะเลาะ งองู ลดอุบัติเหตุ ตอบ ขอไข่ ลดการทุจริต ถาม 24 ข้อใดเป็นความเสียหายเกิดจากการกระทำผิดศีลข้อ 5 กอไก่ทำลายข้าวของ ขอไข่ ทุบตีผู้อื่น คอควายทะเลาะวิวาท งองู ถูกทุกข้อ ตอบ งองู ถูกทุกข้อ ถาม 25 ข้อใดไม่จัดเป็นของมึนเมาในศีลข้อ 5 กอไก่ เบียร์ ขอไข่ ยาดองเหล้า คอควาย กาแฟ งองู ยาบ้า ตอบ คอควาย กาแฟ ถาม 26 การเสพติดของมึนเมา ทำให้เกิดอาการใด กอไก่ มึนงง ขอไข่ อาเจียน คอควาย ประสาทหลอน งองู ถูกทุกข้อ ตอบ งองู ถูกทุกข้อ ถาม 27 ศีลข้อใดช่วยลดปัญหายาเสพติด กอไก่ ข้อ 1 ขอไข่ ข้อ 2 คอควาย ข้อ 4 งองู ข้อ 5 ตอบ งองู ข้อ 5 ถาม 28 การรักษาศีลข้อ 5 ส่งเสริมให้เกิดนิสัยเช่นใด กอไก่อดทน ขอไข่ซื่อสัตย์ คอควายกตัญญูรู้คุณ งองูมีสติรอบคอบ ตอบ งองู มีสติรอบคอบ ถาม 29 อานิสงส์ของการรักษาศีลข้อว่า สีเรนะโภคสัมปทา ได้แก่ข้อใด กอไก่มีฐานะมั่นคง ขอไข่เกิดบนสวรรค์ คอควายเกิดเป็นพรหม งองูไปนิพพาน ตอบกอไก่ มีฐานะมั่นคง ถาม 30 อานิสงส์ของการรักษาศีลข้อว่า สีเรนะสุขติงยันติ ได้แก่ข้อใด กอไก่ เศรษฐกิจดี ขอไข่ ครอบครัวมั่นคง คอควายเกิดเป็นเทวดา งองูไปนิพพาน ตอบ คอควาย เกิดเป็นเทวดา ถาม 31 หลักธรรมใดสำหรับให้คนทั่วไปปฏิบัติร่วมกับศีลห้า กอไก่ เบญจขันธ์ ขอไข่ เบญจศีล คอควาย เบญจธรรม งองู ถูกทุกข้อ ตอบ คอควาย เบญจธรรม ถาม 32 เบญจธรรมหมายถึงการกระทำในข้อใด กอไก่ ละชั่ว ขอไข่ ทำความดี คอควาย ทำใจให้ผ่องใส งองู ถูกทุกข้อ ตอบ ขอไข่ ทำความดี ถาม 33 หลักธรรมใดไม่จัดอยู่ในเบญจธรรม กอไก่ เมตตา ขอไข่ กรุณา คอควาย ขันติ งองู สัจจะ ตอบ คอควาย ขันติ ถาม 34 เมตตากรุณา ควรปฏิบัติร่วมกับศีลข้อใด กอไก่ ข้อ 1 ขอไข่ ข้อ 2 คอควาย ข้อ 4 งองู ข้อ 5 ตอบ กอไก่ ข้อ 1 ถาม 35 เมตตากรุณาสนับสนุนการแก้ปัญหาใด กอไก่ ฆาตกรรม ขอไข่ โจรกรรม คอควาย ทุจริตคอร์รัปชัน งองู ยาเสพติด ตอบ กอไก่ ฆาตกรรม ถาม 36 กัลยาณธรรมข้อใด ทำให้มนุษย์ไม่เบียดเบียนต่อกัน กอไก่ เมตตากรุณา ขอไข่ สัมมาอาชีวะ คอควาย วาจาสัตย์ งองู สติรอบคอบ ตอบ กอไก่ เมตตากรุณา ถาม 37 สัมมาอาชีวะ ในกัลยาณธรรมข้อ 2 หมายถึงอะไร กอไก่ โตไปไม่โกง ขอไข่ ตั้งใจเรียน คอควาย ช่วยงานกลุ่ม งองู เชื่อฟังครู ตอบ กอไก่ โตไปไม่โกง ถาม 38 การค้าประเภทใดเป็นกัลยาณธรรมข้อสัมมาอาชีวะ กอไก่ ค้าประเวณี ขอไข่ ค้าผลไม้ คอควาย ค้ามนุษย์ งองู ค้ายาบ้า ตอบ ขอไข่ ค้าผลไม้ ถาม 39 คนประเภทใดถือว่าขาดกัลยาณธรรม ข้อสัมมาอาชีวะ กอไก่ คนเมา ขอไข่ คนบ้า คอควาย คนโกง งองู คนกล้า ตอบ คอควาย คนโกง ถาม 40 อาชีพใด ขัดต่อกัลยาณธรรมข้อสัมมาอาชีวะ กอไก่ ขายอาหาร ขอไข่ ขายของหนีภาษี คอควาย ขายของมือสอง งองู ขายขนม ตอบ ขอไข่ ขายของหนีภาษี ถาม 41 กัลยาณธรรมข้อกามสังวร เป็นหลักปฏิบัติระหว่างใครกับใคร กอไก่ ลูกกับพ่อแม่ ขอไข่ ศิษย์กับครู คอควาย สามีกับภรรยา งองู นายกับบ่าว ตอบ คอควาย สามีกับภรรยา ถาม 42 กัลยาณธรรมข้อกามสังวร ทำให้ผู้ปฏิบัติไม่ผิดศีลข้อใด กอไก่ข้อ 2 ขอไข่ข้อ 3 คอควายข้อ 4 งองูข้อ 5 ตอบขอไข่ ข้อ 3 ถาม 43 การปฏิบัติตามกัลยาณธรรมข้อกามสังวรจะเกิดผลเช่นไร กอไก่ คู่ครองเป็นสุข ขอไข่ ครอบครัวอบอุ่น คอควายสังคมสงบสุข งองูถูกทุกข้อ ตอบงองูถูกทุกข้อ ถาม 44 พูดจริงทำจริง เป็นการปฏิบัติตามกัลยาณธรรมข้อใด กอไก่ เมตตากรุณา ขอไข่ กามสังวร คอควายสัจจะ งองูสติสัมปชัญญะ ตอบคอควายสัจจะ ถาม 45 ความซื่อสัตย์มีความหมายตรงกับกัลยาณธรรมข้อใด กอไก่เมตตา ขอไข่กรุณา คอควายสัจจะ งองูสติสัมปชัญญะ ตอบคอควาย สัจจะ ถาม 46 ความซื่อสัตย์สนับสนุนการรักษาศีลข้อใด กอไก่ข้อ 1 ขอไข่ข้อ 2 คอควายข้อ 4 งองูข้อ 5 ตอบคอควายข้อ 4 ถาม 47 สติสัมปชัญญะ สนับสนุนการรักษาศีลข้อใด กอไก่ข้อ 1 ขอไข่ข้อ 2 คอควายข้อ 3 งองู ข้อ 5 ตอบ งองูข้อ 5 ถาม 48 ถ้าจะขับรถให้ปลอดภัย ต้องใช้กัลยาณธรรมข้อใด กอไก่ สติสัมปชัญญะ ขอไข่ สัจจะ คอควาย กามสังวร งองู สัมมาอาชีวะ ตอบ กอไก่ สติสัมปชัญญะ ถาม 49 ผู้ไม่ปฏิบัติตามกัลยาณธรรม ข้อสติสัมปชัญญะ จะเป็นคนเช่นไร กอไก่ ระมัดระวัง ขอไข่ ยับยั้งชั่งใจ คอควาย หมกมุ่นในอบายมุข งองู รอบคอบ ตอบ คอควาย หมกมุ่นในอบายมุข ถาม 50 การปฏิบัติตนตามหลักเบญจธรรม มีประโยชน์อย่างไร กอไก่ ไม่ผิดศีล ขอไข่ ชีวิตมีคุณค่า คอควาย สังคมสงบสุข งองู ถูกทุกข้อ ตอบ งองู ถูกทุกข้อ ให้เวลา 50 นาที จบปัญหาและเฉลย ธรรมศึกษาชั้นตรี ระดับประถมศึกษา พุทธศักราช 2565